บริษัท Impact Exhibition Management จำกัดเปิดงานมหกรรมคนรักสุนัข สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ สำหรับกิจกรรมภายในงานก็จะมีกิจกรรม Business Matching กับผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงจากต่างประเทศ ประกวดสุนัขสวยงามชิงแชมป์นานาชาติและชิงแชมป์ประเทศไทย รวมสุนัขเข้าประกวดกว่า สี่พัน ตัวจากตัวแทน สิบหก ประเทศ กิจกรรมการประกวด เอฟ ซี ไอ Thailand International Grooming Exhibition ครั้งแรกของประเทศไทย โดยในครั้งนี้ได้เชิญกรรมการจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีประสบการณ์ในการตัดสิน มีการแข่งขันตัดแต่งขนสุนัข การแข่งขัน เอฟ ซี ไอ Agility Championship สองพันยี่สิบสาม หาสุดยอดสุนัขที่มีความว่องไว สำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมงาน ทุกท่านจะได้ฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี รุ้นรับรางวัลกว่า ยี่สิบเอ็ด รางวัล ค่าเข้าชมงานเพียง ยี่สิบ บาทต่อท่าน เด็กและสัตว์เลี้ยงเข้าฟรี โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำเข้าสู่โครงการ หนึ่ง บาทเพื่อเจ้าตูบที่หิวโหย พิเศษสุดในงานสำหรับน้องหมาที่แต่งตัวธีม Dog Show Sahara รับไอศครีมสุนัขฟรี งานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สองทุ่มตรง ณ อาคาร ห้า และ หก Impact เมืองทองธานี